สวัสดีครับพบกับแมงทับภู Channel นะฮะ นะครับพบกันในครั้งนะครับตอนนี้ก็ติดฝนอยู่นะ FC นะครับติดฝนอยู่นะฮะเนาะ ก็ยังกลับไม่ได้นะฮะ FC ตอนนี้ติดฝนอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับฝนตกนะครับรถของ ตูมตามก็ตากฝนนะ FC
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะพี่แมงตะพูถือไว้ก่อนแป๊บนึง
นะครับ
ล้างหน้าก่อน
เราก็มาซ่อมโทรศัพท์นะ FC นะครับนะ
พายุเข้าครับ พายุเข้ากระทันหัน
พายุเข้ากระทันหันเลยนะครับติดฝนนะ
ไปไหนไม่ได้เลย
ไปไหนไม่ได้นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่5ที่6นะฮะ ซึ่งอัปเดตนะครับตอนนี้สถานการณ์ ติดฝนอยู่นะครับนะ ก็นะครับ ก็มาซ่อมโทรศัพท์นะครับเนาะที่ เมื่อเช้านี่ครับระหว่างใส่บาตรนะครับ ก็ ตั้งขากล้องไว้นะครับตั้งกล้องไว้นะฮะเพื่อที่ตอนนั้นก็อธิษฐานอยู่ก็อธิษฐาน นิกกี้กับเปรี้ยวนะครับก็วิ่งเล่นกันแล้วก็ลอด ใต้ขากล้องนะครับกล้องมันก็ล้มแตกนะหน้าจอแตกนะ FC นะครับ ก็มาซ่อมโทรศัพท์นะฮะ แล้ว ยังกลับไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ ติดฝนอยู่กับตูมตามนะครับตูมตามก็ง่วงนอนเนาะกินกาแฟ 2-3 ป๋องแล้วนะครับ นะครับ
ขอด้วยขอด้วย
ก็รอให้ฝนหยุดแล้วค่อยกลับนะฮะ
โอ้ดูครับน้ำฝนแล้ว
ฝนตกหนักเลยนะครับ
ฝนตกตาม เราไปนั่งดูร้านอเมซอนกันไหม
อันไหน
ไปนั่งดูไหมล่ะ
ยังไม่ได้อยู่นี่แหละไปก็เปียกนะครับออกไปก็เปียกนะครับ ดูดิฮะ เห็ดปั๊มเขาก็ ตากฝนเหมือนกันนะครับไปไหนไม่ได้นะฮะ นะครับผม นี่นะครับ FC ฝนตกนี้อากาศเย็นอยู่นะครับเนาะ แต่ยังไงได้ก็ต้องทำงานตอนต่อไปนะ FC อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ FC เพราะว่าพรุ่งนี้ถึงได้โทรศัพท์คืนนะ FC เนาะ นะครับหลังจากนะครับไปซ่อมนะครับไปเปลี่ยนหน้าจอนะครับเนาะ ราคาทั้งหมด 1,800นะครับหรือเกือบ 2,000 นะ FC ก็ทำเพื่องานนะ FC นะครับ ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ค่อยไลฟ์สดนะครับกว่าจะได้โทรศัพท์คืนนะฮะ
ผมก็
เพราะว่า2เครื่องนี้ก็
ขับมอเตอร์ไซค์มา
มันไม่ค่อยภาพไม่ค่อยชัดเนาะFC นะครับก็รู้กันอยู่นะครับเครื่องนี้มันตกแตกนะครับเครื่องไงล่าสุดเลยนะครับเนาะ
ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมมากับพี่แม็กซ์ภู
นะ
ตอนนี้เราหน้าห้องน้ำปั๊มนะครับปตท.
ติดฝนนะ <laughs>
ห้องน้ำปั๊มปตท.นะครับ ซึ่งเราขับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มา
ถ้าเป็นรถเก๋งก็คงจะ
รอตากฝน
ไม่เปียกนะฮะอันนี้มอไซค์นะฮะ
เพราะว่าวันนี้ผมเอารถมา เอามาซ่อม เปลี่ยนยางนะครับรถมันยางรั่วล้อหน้ามันยางรั่วนะครับ ที่คิดว่าล้อที่มันไม่มียางในอ่ะ มันจะแพงมากหนึ่ง เส้นหนึ่ง1,200 บาทเลยนะครับ
ใช่นะครับ 1,200
ผมไปเปลี่ยนมาเพื่อนๆล้อหน้าโอ้โห
บาทนะฮะ
ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยน2ล้อผมดูแล้วราคามันสูงเกินก็เลยอ่ะเปลี่ยนล้อเดียวไปก่อนนะครับ มันก็สวยดีนะครับทุกคน ยาง
ดูเหมือนหน้าตาของตูมตามจะเครียดมีเรื่องอะไรเครียดหรือเปล่านะฮะดูลักษณะหน้าตาแล้วนะหรือว่า
วันนี้ผมก็
คิดหนักอะไรหรือเปล่านะฮะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะเนาะ
วันนี้ก็มาทำที่รถทำงานด้วยก็มาดูดินสอผมซื้อที่มันเป็นแบบ หลังคานะครับ ไม่รู้ว่า ราคามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบดินสอ มันรายละเอียดเยอะมากนะครับจะได้เปลี่ยน
พอติดฝนนะฮะรอให้ฝนหยุดก่อนนะ FC
มา เป็นราคา มองนะครับก็เลยว่าผมดูก็เลยว่าหน่อย
นะครับอีกอย่างหนึ่งใน FC นะฮะเนาะ นะครับ ทุกวันเนาะ นะครับแปลกใจเหมือนกันนะ FC ทำไปเรื่อยๆยิ่งยอดซับเนาะลดลงนะฮะผมก็งงเฉยนะครับเนาะ นะครับก็เข้าใจอยู่นะ FC นะ unfollow sub นะครับยอด sub ลดลงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะสู้ไปเรื่อยๆใน FC นะครับ
คือยังไม่ได้เลยนะครับ
มันไม่ท้ออยู่แล้วนะฮะ FC สิ่งที่ ทำมันอาจจะลำบากไม่ลำบากนะ FC เนาะ นะครับ
เพราะว่า เรื่องนะครับ
ฝนก็ตกนะฮะ ก็ มาซ่อมโทรศัพท์นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ได้ประมาณพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าตอนไหนเดี๋ยวเขาโทรมานะฮะเสร็จแล้วก็โทรมานะครับผม
ไม่ดู
ยิ่งฝนตกยิ่งคิดมากนะ FC เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ตูมตามก็พามานะวันนี้ด้วยมอไซค์คันนี้เลยนะครับ แต่ฝนตกอากาศ ร้อนๆนะ อายความร้อนมันออกเนาะ FC ก็ถอยแล้วนะฮะ ก็นั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะเนาะ แบบ เรื่องราวต่างๆนะ FC ทบทวนเรื่องราวต่างๆนะ ที่แบบว่า ดูสายฝน ดูฝนตกท่ามกลางฝนตกนะครับ เรานั่งเงียบๆพิจารณาดูสิ่งต่างๆ รอบๆนะว่าเกิดอะไรขึ้น และ มันคงจะ ไม่รู้สิ ความรู้สึกว่ามัน แย่ลงนะ FC ทุกอย่างเลยนะครับ ในชีวิตนะครับ ผมว่าแย่ลงเลยนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้นะครับ ผมก็เข้าใจนะฮะ มันก็มีขึ้นมีลงนะฮะ ตามวัฏจักรเนาะ ตาม เนื่องๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ FC นะครับ ก็ผมก็ขอสู้ต่อไปนะครับ จนกว่า จะประสบผลความสำเร็จนะฮะ FC ไม่ว่าจะช้าหรือนานนะครับ สิ่งที่ฝันไว้ก็ เรื่อยๆนะครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆนะ FC
นั่งเหงาอยู่ตรงนี้นะ
นั่งเหงาแบบไหนอ่ะ นี่เหรอ นี่
เดี๋ยวมาตะมุกมา อะไรเข้ามาเร็ว
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แมงทับพลู Channel นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม